ไขมันในเลือด LDL คืออะไร วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของคอเลสเตอรอลครับ หรือเรียกว่าไขมันในเลือด ซึ่งโดยปกตินะครับ ถ้าเรามีโอกาสไปตรวจเลือดแล้วเนี่ย ถ้าได้ผลคอเลสเตอรอลหรือไขมันในเลือดมา จะประกอบไปด้วยไขมัน 3 ชนิดครับ ซึ่งไขมันชนิดแรกเรียกว่า HDL นะครับ เป็นไขมันดี H คือ H ฮ่องกง D Dog L Lion นะ คือ HDL เป็นไขมันดีครับไขมันตัวที่ 2 ที่จะพูดถึงก็คือ LDL ซึ่งวันนี้จะโฟกัสแล้วก็พูด เน้นความสำคัญของตัว LDL นะครับ LDL L ก็คือ L Lion D Dog แล้วก็ L Lion นะครับ ก็คือ LDL เป็นไขมันเลวนะ พูดสั้นๆ ไขมันไม่ดี ไขมันเลว แต่ผมจะพูดสั้นๆว่าไขมันเลวไปเลย ก็คือไขมันไม่ดีประเภทหนึ่งนั่นเองครับ อีกตัวหนึ่งเรียกว่าไตรกลีเซอไรด์นะครับ เป็นไขมันที่ไม่ดีอีกตัวหนึ่งนะ สรุปง่ายๆ คือเวลาเราไปตรวจเลือด แล้วก็ไขมันในเลือดนั้นจะประกอบไปด้วยไขมัน 3 ตัว ไขมันดีคือ HDL ไขมันไม่ดีมี 2 ตัวคือ LDL แล้วไตรกลีเซอไรด์นั่นเองครับ แล้วตัวไขมันไม่ดีที่ชื่อว่า LDL นั้นคืออะไร คือเป็นคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี เรียกว่าไขมันเลวนะ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า LDL ย่อมาจาก Low Density Lipoprotein นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นไขมันที่ไม่ดีประเภทหนึ่งนะ ซึ่งโดยปกติครับก็จะมีการคำนวณสูตรของการหาค่าคอเลสเตอรอลรวมนะครับ แต่ว่าตรงนี้คงไม่พูดถึงดีกว่า เราจะมาโฟกัสที่ LDL เป็นหลักนะ ทำไมถึงชื่อว่า LDL แล้ว LDL ชนิดไม่ดี ทำไมถึงเป็นชนิดที่ไม่ดี พูดง่ายๆนะครับ ก็คือว่า LDL นั้นเป็นไขมันที่ไม่ดีที่อยู่ในเลือดครับ ไขมันตัวเนี้ยจะไปเกาะนะครับที่ผนังหลอดเลือด แล้วก็ทำให้เกิดการอุดตัน ซึ่งเมื่อเกิดการอุดตันนะครับ ถ้าเส้นเลือดไหนที่มีความสำคัญที่จะต้องไปเลี้ยงอวัยวะที่มีความสำคัญครับ เช่นสมอง เช่นหัวใจนะ อันนี้ยกตัวอย่างที่มีความสำคัญเลย แล้วลองนึกภาพนะครับว่ามีไขมันที่ไม่ดี ชื่อว่า LDL ไปเกิดทำให้อุดตันบริเวณนั้น ทำให้เลือดไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงหัวใจได้ ก็อาจจะถึงแก่ความตายได้เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นโรคที่น่ากลัวโรคหนึ่งนะครับ โดยหลักๆก็เกิดมาจากการรับประทานอาหารเนี่ยแหละ รับประทานมากเกินไปนะครับ แล้วเราก็รับประทานอาหารที่มีไขมันไม่ดีแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมีวิธีการลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด ลดไขมันที่ไม่ดีได้อย่างไรครับ แต่ก่อนอื่นที่เราอยากจะรู้นะครับว่าเราจะลดได้อย่างไร เราต้องมารู้ก่อนว่าไอ้ไขมันไม่ดีที่ไม่ดีมากที่สุด ที่เรียกว่าไขมันเลวหรือ LDL นั้น เรารับประทานอะไรเข้าไปแล้วทำให้มันเพิ่มขึ้นในกระแสเลือดของเรานั่นเอง อันแรกเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่าอาหารประเภทไขมันอิ่มตัวครับ อาหารไขมันอิ่มตัวนั้นได้มาจากอะไร นะพูดง่ายๆก็คือถ้าเรากินอาหารประเภทเนี้ยเราจะได้อาหาร ที่ทำให้เกิด LDL ในเลือดนะครับ หรือเขาเรียกว่าไขมันอิ่มตัว saturated fat ชื่อภาษาอังกฤษนะ ซึ่งไขมันที่ได้มาจากอะไรนะครับ มาจากเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อหมู เนื้อไก่นะ ยกเว้นเนื้อปลา รวมไปถึงพวกไข่ เนย ชีส น้ำสลัดสำเร็จรูป ไอศครีม เค้ก คุกกี้ต่างๆ ซึ่งไขมันอิ่มตัว ยังได้มาจากพืชตระกูลปาล์มอีกด้วยนะ พวกน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว พวกนี้แหละ พวกนี้เรียกว่าไขมันอิ่มตัว เนื่องจากโมเลกุลของ LDL จะประกอบไปด้วยออกซิเจน ไฮโดรเจน และคาร์บอนเรียงตัวกันแน่น จนไม่มีช่องว่างของโมเลกุลที่สามารถทำปฏิกิริยากับโมเลกุลอื่นได้อีก จึงเรียกว่าเป็นไขมันอิ่มตัว อันนี้คืออธิบายทางเคมีนิดนึงนะครับ แต่พูดง่ายๆคือไขมันไม่ดีพวกนี้ก็มาจากพวกเนื้อสัตว์นะครับ พวกไข่เนยชีส น้ำสลัด ไอศครีม เค้กคุกกี้ต่างๆ แล้วก็ถ้ามาจากพืชก็พวกน้ำมันปาล์ม น้ำมันมะพร้าว พวกนี้ถือว่าเป็นไขมัน ที่เรียกว่าไขมันอิ่มตัวหรือ saturated fat นะครับ ซึ่งถ้าเรารับประทานอาหารพวกนี้เข้าไปเยอะๆเนี่ย ก็จะนำไปสู่การมีไขมันที่ไม่ดีในเลือดได้นั่นเองครับ ต่อมาครับ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เกิดไขมันไม่ดีในเลือดก็คือ อาหารจำพวกไขมันทราน ไขมันทรานถือว่าเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่ไขมันไม่อิ่มตัวโดยทั่วไปนะครับ เพราะว่าไขมันทรานนั้นจะมีการเรียงตัวของโมเลกุลแบบหันไปคนละทาง โดยไขมันชนิดเนี่ยจะพบได้มากในพวกสัตว์เคี้ยวเอื้องครับ เขาบอกว่ามาจากพวกวัว พวกควายอะไรแบบนี้ แต่การนำมาใช้เป็นอาหารจะมีการแปรรูปโดยการเติมอะตอมของไฮโดรเจนลงไป ทำให้ไขมันไม่อิ่มตัวนั้นเปลี่ยนเป็นไขมันทราน เพื่อที่จะนำไปทำเป็นพวกเนยเทียมนะครับ ครีมเทียม ขนมกรุบกรอบ มาการีนต่างๆ พวกนี้แหละ พูดง่ายๆว่าไขมันทรานนั้นนะก็คือเป็นไขมันประเภทหนึ่งนะที่ถูกทำให้เกิดขึ้นโดยการเติมไฮโดรเจนลงไปนะครับทำให้เกิดเป็นไขมันที่ไม่ดีประเภทหนึ่ง ซึ่งไขมันนี่แหละก็มีส่วนทำให้เกิดไขมันที่ไม่ดีในเลือดหรือ LDL นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะลดไขมันที่ไม่ดีนะครับที่อยู่ในร่างกายเราลดปริมาณการรับเข้าไปเนี่ยก็ต้องลดการรับประทานพวก อาหารอิ่มตัวไขมันอิ่มตัวนะ saturated fat แล้วก็ไขมันทรานนะฮะก็จะเป็นการช่วยลดการรับประทานเข้าไปทำให้ไม่ไปเพิ่มในเลือดมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งไขมันอิ่มตัวมันง่ายๆเลยครับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยแหละต้องลดรับประทานเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อไก่นะยกเว้นปลาแล้วก็พวก เนยชีสไอศครีมเค้กคุกกี้น้ำสลัดต่างๆแล้วถ้าเกิดเป็นน้ำมันก็คือน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวพวกนี้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเป็น ไขมันทรานแล้วก็ ไขมันทรานมันเกิดจากการที่เราไปปรุงแต่งนะครับโดยเพิ่มอะตอมไฮโดรเจนลงไปทำให้เกิดไขมันทราน คือหรือไขมันที่เป็นไขนะครับพวกเนยเทียมอะไรแบบนี้นะครีมเทียมขนมกรุบกรอบมาการีนพวกนี้แหละก็เป็นที่มาของ อาหารหรือ อาหารที่นำไปสู่การเกิดไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายได้นั่นเองครับ คราวนี้เมื่อเราทราบแล้วว่าอาหารที่ไม่ดีที่นำพาให้เกิดไขมันไม่ดี ในร่างกายเราคืออะไรคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับเวลาเราไปตรวจเลือดแล้ว ค่า LDL หรือไขมันเลวนั้นควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงการศึกษาคอเลสเตอรอลแห่งชาติอเมริกันนะก็กำหนดมาตรฐานซึ่งโดยปกติเราก็ใช้มาตรฐานนี้โดยทั่วไปนะครับหรือบางที่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างแต่โดยปกติก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับถ้าเราไปตรวจแล้วค่า LDL หรือไขมันเลวน้อยกว่า100มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับเขาบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นค่าที่พอดีหรือ optimal นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดอยู่ในช่วง100ถึง129เขาบอกว่ามันเริ่มไม่ดีละเกินพอดีหรือ above optimal นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในช่วง130ถึง159ก็จะเป็นช่วงสูงคาบเส้นหรือ borderline high นะครับ แต่ถ้าเป็น160ถึง189แล้วก็เขาเรียกว่าสูงนะครับหรือว่า high เลยแต่ถ้าเกิด190แล้วล่ะอันนี้เรียกว่าสูงมากนะครับก็เรียกว่า very high นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ความสำคัญนะครับถ้าเราไปตรวจแล้วเนี่ยมีค่า ระดับของไขมันเลว LDL สูง ก็ต้องรู้ตัวแล้วนะครับว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารก่อนเลยนะต้องลดอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวไขมันทรานนะต้องพยายามลดแล้วก็ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ให้ LDL นั้นลดลงด้วยแล้วก็เพิ่ม HDL นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นไขมันที่อันตรายตัวหนึ่งนะครับถ้าเรารับประทานเข้าไปอาหารพวกที่ทำให้เกิด ไขมันไม่ดีเข้าไปมากๆก็จะทำให้เกิดไขมันไม่ดีในร่างกายมากขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องลดการรับประทานอาหารที่มีส่วนทำให้เกิดไขมันไม่ดีกับร่างกายเรานะแล้วก็พยายามออกกำลังกายด้วยนะครับก็จะมีส่วนทำให้ช่วยเป็นการลดคอเลสเตอรอลได้แล้วก็มีอาหารบางประเภทครับที่ช่วยในการทำให้เราลดไขมันในเลือดได้พวกอาหารกากใยต่างๆอะไรแบบนี้นะซึ่งวันนี้เราจะไม่โฟกัสตรงนั้นเราจะโฟกัสที่ LDL หรือไขมันเลวครับ วันนี้ก็ได้รู้นะครับว่าไขมันเลวคืออะไรนะ คอเลสเตอรอลคืออะไรนะครับ ประกอบไปด้วย 3 ชนิดคืออะไรบ้าง แล้วไขมันเลวเกิดจากการรับประทานอาหารอะไรนะครับ แล้วก็ระดับที่ควรจะมีนะครับ ในเลือดเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าพอดี แล้วถ้ามากเท่าไหร่แล้วก็จะมากไปนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีไขมันในเลือดสูงนะครับ แพทย์ก็อาจจะให้เรารับประทานยาเพื่อที่จะช่วยลดไขมันในเลือดนะครับ แล้วการที่มีไขมันในเลือดสูงต่อเนื่องนานๆนั้นก็มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหลายโรคเลยครับ โรคหัวใจ โรคสมองอะไรแบบนี้ครับ พูดง่ายๆก็คือเจ้าไขมันเนี่ยมันไปอุดตันเส้นเลือด ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงอวัยวะที่มีความสำคัญ ถ้าเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจได้ก็ถึงแก่ความตาย ถ้าเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองก็จะมีปัญหาทางสมองหรือถึงแก่ความตายได้เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นเรื่องฟังดูไม่น่าอันตรายแต่จริงๆก็แฝงความอันตรายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยรับประทานอาหารมากจนเกินไป แล้วก็ไปตรวจเลือดแล้วไขมันเลวนะครับ LDL ไตรกลีเซอไรด์สูง ก็ต้องควบคุมการรับประทานอาหารออกกำลังกายให้มากขึ้นนะ ก็จะเป็นการดีที่เราจะควบคุมระดับไขมันที่ไม่ดีให้อยู่ในเกณฑ์ เพื่อลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจโรคสมองและโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ LDL คืออะไร